เราจะคลิปนี้รีเมค
สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเสียงทุกคน มันเบาเหมือนคลิปก่อนๆก็ขอโทษด้วยนะคะมา อาคาตะเองนะมาอยู่กับแมปวิ่ง และ
แบบกระโดดมากกว่า
เนยและก็แมปกระโดดอะกระโดดกระโดด อ่านว่าอะไรอะมา งำ
กดเพื่อเริ่มไง
กดเพื่อเริ่ม
และดูด่านนี้มันยากสุดแล้วครับ
กดไปย่อง
งำโอ๊ย
อะไร อุ้ยเกือบ
คือมันต้องเริ่มมัน
คือต้องกระโดดก่อนมันนิดนึงแล้วก็
ตากระตุกไป
ยากอะ
เฮ้ยได้ถึงแล้ว
โอ้ยมา
เขาสร้างแบบว่า ให้กะให้ชนะปะเนี่ย
ดู
นะ
จุดพูเย้
เดี๋ยวคือไปเริ่มใหม่ได้ไหม ขอโทษอะไรอย่างอ่ะ งง
รีบไปครับ
นะ
แล้วคราวหลังก็ค่อยอัด
ครับอะไรนะ
สิ
อัดแล้ว อัดไปแล้วอ่ะทำไงดี
ก็อัดใหม่สิครับ
ตัดคลิป
ขี้เกียจตัด
ไม่ต้องตัดอ่ะเฮ้ยโอ้โหมา
ขี้เกียจตัดนะทำไงดีอ่ะ
ไป รางไฟกัน
เฮ้ยไหนไหนทุกคนไปไหนแมว กำ
มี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 ออแท็กซี่มี
รู้สึกฟิน
กำ
หน้าตารู้สึกฟินโอ้หน้ามือสมองแบบ
อาซัก
คำนี้ เนยจังเขาจะมาโชว์การกระโดดแน่ไหม
ไม่เชื่อ
แล้วเขาก็โดดไปแล้วแล้วเขาก็ตกแนม เขาถอยหลัง เอาล่ะกระโดดผ้าอีกแล้วตาผมมั่ง ตาผมก่อน
อะไรเนี่ย
ตาผมก่อนขอโทษ ตาผมก่อน
ว่าเขาจะทำร้ายเด็ก
กำ งำงำงำแบบนี้
เราจะมาดูทักษะอาชากัน มา แหละจอน
ไม่มีทักษะ
ให้มันดูแบบว่าที่แบบแจ๋วอะไรประมาณนี้นะคะ
ไม่มีทักษะด้านนี้ด้วยอะสิ
อุ้ยกดผิด
ตั้งแต่ทักษะ นะ ทัศ
ดู เรามา
เฮ้ยอยู่ที่นี่ยังไง
เออ
แงบตกลงไงแบบ เล่นยากจังเลย เดี๋ยวนี่ปุ่มอะไรเหยียบแม่ง
แม่
ปุ่มอะไรเอ้ย
เฮ้ย เจอของดี เราเล่นแมปจบกันแล้วไงก็กดปุ่มเอาเมื่อกี้เรากดปุ่มเราเล่นจบกันแล้ว
เอ๊ะหรือว่าเราพอเราเหยียบเพจอะไรวะเงอ
แฮ พอจุดที่หมด
เอาเหรอ เอา
และ
TNT เย้
เฮ้ยคือ
เฮ้ยขอ
เขาตั้งใจให้เราแบบ
ระเบิดแมปเล่น ไม่ใช่แล้ว
เอาลงไปมัน
เย้ เฮ้ยไม่จุดอะไรเอาดิ คนร้าย
มาเราจะมาปลื้มแบบกันค่ะ
ไป
คือว่าความสนุกนะ
โอ้ยคุณมากโอ้ยคุณมากโอ้ย
บ๊ายบายไปแล้ว
ไม่ไหว
ตู้
เฮ้
อุ้ยตกลงมาในที่สูงเป็นเย่เขาไม่ได้โดนระเบิดนะ
ยคุณมากเฮ้ย
ก็มันอาคาตาไม่ได้คน
ไอ้ว่า
นี่มาบึ้มนอกแมป
ไอ้บ้า เออทำไมทำกันเนี่ย อะไรเนี่ยทำ เชื่อก็โอ้ย ปุ่มอะไรเนี่ย ปุ่มอะไรอ่านไม่ออกเฮ้ยเขาอยู่ที่ไหน อ่ะ ส่งของ
เอามาแล้วเพราะคาตาไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นนี่ค่ะ
เอาเขาไปนั่งวาดรูปผิดเยอะ คือในตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาระเบิดแมปเล่นเหรอครับ
เราจะมาดูกันว่าแต่ละด่านมันเป็นเช่นไรแล้วมาร์กอยู่ไหน
มาคุงคือว่า
จุด TNT อยู่ครับ
มาคุง
เอ้ยมาร์คชวนด้วยชวนหน่อย
มาคุงคือว่าเรามาเล่นช้าไปคุณเลยแมประเบิดแมปทิ้งใช่ไหมฮะ
โอ้มาร์ค
เป็นคนที่โหดร้ายใจซ้ำมาก
นายนี่มันเป็นคนอย่างเงี้ยเอง
คนโหดร้ายอ่ะเขาเพิ่งเปิดคลิปได้แค่
เอา
มาร์คอย่าเพิ่ง
5 นาทีโอ้ย เราเพิ่งเปิดคลิปได้5นาทีเองอ่ะ <laughs> ร้องไห้แบบ
ไม่ใช่ผมไม่ได้แกได้เพจนั่นแกจะโดนเพจกับ
มาร์คอย่าเพิ่งบึ้มนะ
บึ้มละ
อย่าเพิ่งเลย
ดูเขาโหดร้ายมาก งำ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  เฮ้ยงั้นเอาแบบอื่น <laughs> เป็นคนที่โหดร้ายมาก
ไม่ยอมอุ้ย บึ้มแล้ว
ดูความโหดร้ายของเขา เขาทำให้เพื่อนเครื่องเราแหลกเลยแน่
ไม่คือมาร์ค
คือเขายังไม่ถ่ายเลยอ่ะ
มา ร์คอยู่
ยังไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> โหดร้าย งำ
อาคาตา
ทุกท่านดู โชคดีนะมันมีอะไรอ่ะมันก็เลยแมปมันก็เลยไม่พังครับแม่
นี่
อะไรก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้กำ
คิดว่าหิวครับ
ทำไม
ชิปเปอร์ไฮ
มันไม่
ชิปเปอร์ฮิวเหรอมันคือ
ได้บึ้ม
คิปเปอร์คิปเปอร์คิปเปอร์
อะไร ชิปเปอร์ฮิว
มันไม่ยอม
ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราสร้างอะไรไม่รู้เลย
คือ มันระเบิดแล้วไม่พังใช่ป่ะแต่ใช้มือทุบประพัง
ก็พังไง เราถ้าระเบิดไม่พัง
เฮ้ยทำไมไม่เบิ่มนะ ไม่สนุกเลยอ่ะ
ไม่รู้อาคาตะไม่เล่นอาคาตะไปแล้ว
เอ้ยอ่ะแล้วเขาจะปักว่ามา
โอ้ย
นี่ไง จะมาบึ้มตรงนี้ได้
เราจะไม่เบิ้มตรงนี้เป็นสัญลักษณ์
เย้ ไหนไหนไหนนะ
ตาจะไม่ยุ่ง
โอ้โห
ตาจะไม่ยุ่ง คือก็ตามนั้นนะฮะทุกคนเขาโหดร้ายเขาปื้มแมปกันนะไปทำหาอะไรทำคนเดียวกัน
ไหน
อ่าฮะแล้วผมก็ ผมมาไม่ผมมาอยู่นี่
หาประตูเข้ามา
โอ้ย ทำไมผมเข้าตรงกลางไม่ได้มันมีหลุม
เปิดประต
โอเคเข้าได้ละ
ู
สวัสดีครับผมกับอาคาตะอีกรอบนะครับแม่ เดี๋ยว
มันแมน
แม่อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ๋อคุณล็อกโอนะเออมี
คุณมาอ่านว่าอะไร อะไร
ยัง อ่ะ
ลืมหนูนอนแล้ว
ถ่ายยัง
นะนอนเหรอ
ถ่ายยัง
นอนก็นอน
ถ่ายยัง
ผมจองเตียงกลางแล้วกันแหม
เอ๊ะกระทืบ
ทำเพื่อ มาคุยกันดิ
โอ้ไม่สามารถได้สามารถนอนได้มี monster อยู่
มาคุยกันดิมาคุยกันดิ
เอาอย่าเรียนตีเรา
ใกล้ มี monster อยู่ใกล้มันบอก
ยึด ยึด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 
ไปเราลุยเราลุยนะ
อ้าว อ้าวไม่มีแอปเปิลทองแล้ว
เราลุยเลยนะ
ยึด
โอ้ลืมอ่านกดลืม
เนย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 อะ
เลยอ่ะ
เนย
เอ้า
ข้างหลังเธออะอย่าโดนมาแก้หรอกมา
เราวันนี้ก็เรามีแล้วเราจะไปแก้ความมันเขาบอกว่า ยินดีต้อนรับแบบ adventure แล้วก็อะไรวะ
ยินดีต้อนรับแล้วไงครับ
แบบ MAD ถ่ายยัง
แมป MM
ถ่ายยัง
กดว่าไงครับ
ภาษาไทยยังอ่ะ
มืดแต่
ช้าเช้าก็เช้าแล้วแหม ผม
ถ่าย
ถ่ายอยู่แล้ว ถ่ายต่อเลยครับ
มา นะ อ่ะ พร้อม
เอาเกมโหมด
ห้ามติดบล็อกอะไรเลยแล้วก็ห้ามเกมโหมดก็ห้ามดิ
ห้ามทุบบล็อก ห้าม game mode แล้วข้อ 3อ่ะ
ห้าม ห้าม
ห้ามใช้สูตรเหรอ
I believe I believe I can fly
กดสตาร์ทเลยไหมมันมีสตาร์ทอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดอย่ากดนะอย่ากดเรากดไปแล้ว
กดเลยกดเลยเย้ถุย
ไม่งั้นของหายนะ
ผมพูดเล่น โอ๊ยตก
โถ
พัว
โถมันค้าง
no เกิดมาก็ตายเลย
ปะโถ
เกิดมาก็ตายเลย เกิดมาก็ตายเลยไหม ผมไม่มีแอปเปิลทองทำไงดี
ใช่ ติดอ่ะ
ตก
เฮ้ยเราติด
โอ้ย งำงำงำ
กูเราติด
เอิ่ม
กูเราติด ติดเราติด
เอิ่ม
เนี่ยดูดิ
ช่วยด้วยเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้ยโอเค
แล้วก็แอปเปิลทองก็หายไปอ่ะ
โอ้ใช่แอปเปิลทองเราหายไป เออ
แอปเปิลหายไปเพราะว่าจมน้ำลาวาตายหากันหมดเลยครับ ตุน
ยาก ผมคิดว่ามันยากนะแม่ ผมจะแปลงร่างเป็นฮาเบะเลยถ้าเกิดผมตกอีกรอบ
ไปเปลี่ยน skin
เอ้ย
อืม
อ๋อทำไมแบบว่าวิ่งไปวิ่งไปอ๋อ ทำไมมันวาร์ปได้เนี่ยแม่ โอ๊ย ลื่น
นี่คือการ เกลียนมากอะ
ผมไม่เก่งอยู่เนี่ยปกติแค่ไม่เก่งทักษะการใช้สมองแล้วก็
เฮ้ยแหลก แหลก
ปกติไม่เก่งทักษะการใช้สมองเป็นคนเข้าใจยากและก็ ไม่มีทักษะด้านเกมหนัก โอ๊ยมันวาร์ปได้ไงผมรู้สึก
ไม่เหลือ
ทำไมมันวาร์ปได้อะแปลก มาทำไมมันวาร์ปได้อะงำงำงำ
ไม่รู้ครับ
กำ เน็ตคุณมีปัญหาหรือเปล่าครับคุณเปิดเซิร์ฟ
พี่คะ คะหนูอยากรู้ว่าทำไม
นะฮะ
ถึงได้ถ่ายจะปีแค่
แหลกไป
ก็ไม่รู้อะค่ะเด็ก
ไปละ
เอาวิ่งทะลุไฟมาโคตรเกรียน
กำเฮ้ยเขาวาร์ปได้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอาคาตะเรารู้แล้วไปทางไหนง่ายสุด
ใครมาดูหน้าจอเราจะรู้ว่าเราวาร์ปได้ นะ แถมจมดินอีกต่างหากเมื่อกี้
ยืนนิ่งๆทำไมยืนนิ่งๆทำไมเดินดิ
ไม่จมดิน ไม่ได้เดินเอ้า
ขี้เกียจเล่นละ
วาร์ปอีกแล้วโอ้ย วาร์ปอีกแล้วอ่ะแล้วก็ตก
คาตาแหลกเปล่า
ไม่รู้ครับและที่หัวใจก็ไม่ลดครับ
ก็แหลก
โอ้ยแล้ว
น่าแค่แหลก
เอาแง่ผมปิดฮามาชิแล้วนะให้ผมปิดสกายเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ดิ
เมื่อกี้เขาวิ่ง
ผมไม่ได้ปิดฮามาชิผมปิดไอ้นี่
ผ่านอย่างมาอย่างหิวอ่ะแล้วก็ลุงลาวาตาย
ผมปิด Google Chrome แล้วนะทำไมผมยังแหลกอยู่
คาตาปีธรรมชี
ฮะผมควรจะเล่นได้นะ เมื่อผมเปิดแค่
ใช่เพราะว่าข้าเปิดไว้แยะ
ผมเปิดไว้3อันคือฮามาชิ
เปิดไว้
Minecraft แล้วก็สกายครับหรือให้ผมปิดสกายอ่ะ
5 อัน
เปิดไว้
เออ
5 อัน
C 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 โปรแกรมอัดด้วย
แหลกค่ะ
เอ้า โอ้ หัว คนสร้าง คนเปิดแมป มีปัญหาอะไรไหมครับแม่
ก็ไม่มีอะไรนะ นะคะมีหรือเปล่าได้แหลกปะ
เนิร์ดแหลกไหม
แหลกแกแหลกเนี่ยคือว่านะอะไรหรือมันก็ แล้วคือเลื่อนไม่ลด
ก็คือแหลก
ผมวาร์ปเลยครับแม่
ถ้าความก็มีปัญหากับคอมคุณแล้วแหละ
ลื่นตก ฮะ
ถ้าว่า
ฉันใช้อะไรนะฉันใช้เน็ตบุกฟ้า
กรรม
ฉันใช้ของป้า
ฉันใช้เน็ตบุกฟ้า
กรรม
กระโดดตัวลอยแล้วก็แหลก
ไม่รู้ดิมันวาร์ปกลับไปกลับมา
เพราะว่าเราเขาบ่นกันดีกว่าเราออกเกมเหนื่อย เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่แต่เรายังคงอยู่ในคอมเซอร์ไพรส์ที่เป็นคนที่ไม่มีตัวตนอยู่
นะ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วทีนี้ผมคิดถูกไหมเนี่ยว่าผมมาแคสเกมตอน3 ทุ่ม บ้านข้างๆก็ยังเสียงดังอยู่ดีครับแม่
ก็ไม่ได้ผิด
ว้ามันค้างอ่ะ
เนมา
ผมลื่นตกตรงนี้กี่รอบแล้วครับท่านผู้ชมแม่
ผมรู้ว่า ผมไม่เชื่อ
ท่านชม
แต่
เฮ้ยคราวนี้ถ้าเกิดตกนะจะกลับกลายเป็นผู้หญิง <laughs> ไม่เป็นอาเบะแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นเลยอาเบะ
ท่านผู้ชมดูสิครับอาคาตาเป็นอาเบะ
เอ๊ะ
เฮ้
พ่อกระดาษบอกว่าเลิกเป็นอาเบะ
เลิกเป็นอาเบะไงคะแม่
ตอนแรกเป็นอาเบะใช่
ผมเนี่ยเป็นอาเบะที่ผ่านทางมาก็เท่านั้นเองเนี่ย
อุ้ยอาคา ท่านผู้ชมอาคาตาของแท้
เอิม
ไม่มีตัวจริงที่ไหนแล้วอันนี้ของแท้
ทำไมโหดร้ายอย่างนี้อ่ะอะไรวะ
ไรอ่ะ
กำตก
แล้วใครจะมานั่งพาพวกเขากัน
แงะมาเล่นด้วยกันเยยมาเล่นมาเล่นมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้แหลก
เงะ
หนาวด้วยเนี่ย
ผมตกตรงนี้กี่รอบแล้วนะครับแหม
นะ Baby love you
โอ้ย ให้แอปเสียงก็เบื่อเหมือนกันนะ แต่ซึ่งไม่ค่อยจะแอปเท่าไหร่เลยนะแม่ แป๊บนึงคือ
โอ้จงกระ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา หาฉันสักนิดได้ไหม
มา เฮ้ยเราไปอยู่ใต้แมปได้ไงอ่ะ แมว
drop item
แล้วก็วาร์ปมา ตก
drop item แล้ว
มาร์คอยู่ไหน
เอ๊ะประตูเปิดแล้วอาคาตะ
ทีพีเราไปที่อ๋อประตูเปิดแล้วขอบคุณครับงำงำงำ
แล้วก็กดสวิตช์
สวิตช์ไหนอะ มีรหัสเหรอ
โอ้จงเลย
เหมือนว่าเหมือน
มามองตาอาตาสักหน่อย
กด แล้ว
มันจะเป็นรหัสผ่านนะงำงำงำ เอาคุณ
อาคาตะอาคาตะ
ครับผม
อาคาตะ
ครับผม
โอมจงเงยขึ้นมามองตาอาคาตะสักหน่อย
ดาว ดาวเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอมขออภัย ขอ
เรากินอะไรไปอ่ะเราไม่มีถ้าเกิดเราลงลาวาเราตายนะขอ
วันขอแค่เล็กน้อย และจะ มันต้องมองอาคาตะไม่ใช่มองอาเบะ
ขอบคุณครับงำ
อาคาตะต้องไต่ลงช้า
แต่ลงเช่ๆเอาแบบฟินๆเลยนะ
โอ้ยแม่เจ้าร่วง
ลวงเลย อ๋อเพราะฉันไม่พอคอยตัวก็ไม่หลุดลอยแค่เล็กไม่น้อย
เอิม เขาไม่มีอ่ะ
อาคาตะข้างหลัง
น้อยน้อยไม่น้อย
ฮะ
และจะเกิดขึ้นมันต้องมอง
ขอแอปเปิลหน่อยครับ
อาเบะไม่ใช่มองอาคาตะ
นั่นแหละเดินไป
โอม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 เพียง
ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ
เพียงเพียงเพียง เพียงเอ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 
รู้สึกมีสาวประกอบ ที่แสนไพเราะพอเพียงยิ่งนักไหม
อาคาตะ
รู้สึก
ไม่ ตกใต้
มาประตูเหล็กนะ
ประตูเหล็กไง ตกใต้อ่ะตกละวาตาย
เนี่ยไต่แบบช้าๆแบบเนี้ยแล้วก็เดินไปข้างหน้า
มันก็ ใจ
ตัวดีแล้วก็เดินไปข้างหน้า
ที่ไม่ใช่จอ
แล้วก็กระโดดเข้านะกระโดดเข้ากระโดดเข้า
ครับผม
ไต่ไต่ลงลงลง ไต่ช้า
รู้สึกอาคาราเสียงฟินมากเลย
ลงไงวะ การ เออไอเสียงฟินเนี่ยมันคืออะไรครับผม คำว่าฟินเนี่ยมันแปลว่า
อย่าไปใส่ใจอย่าไปใส่ใจ
คือสงสัยมาตั้งนานแล้วที่ฟินฟินกันอยู่เนี่ยมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ฟินแปลว่า รู้สึกครับอันนั้นมันเฟล
อ้า ใครช่วยด้วย
เราก็ดูพวกเขาแบบกรีดร้องกัน รู้สึกเสียงฟินมาก
แงะ
ยิ้มแป๊บ
พยายามว่ายน้ำแทน อืม
พยายามบอกอาคาตะแทนลาวา
มือสั่นจนว่าไม่ได้
ปล่อยเข้าไปได้แล้วอาคาตะอยู่ไหน
แต่อยู่นั่น
โอ้ยอีกแล้ว
เขาก็เล่นอยากกันอย่างสนุกสนาน
เออทีพี โกงเลย ร้องไห้
ท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบนะคะ การทีพีเป็นสิ่งที่ไม่ดีในการนะ
กดปุ่มกดปุ่ม
โกงเลย
คะ
กดปุ่มเดียวเขาตากดยัง
ขอบคุณ ฮะกดปุ่มอะไร ปุ่มเดียว เก็บแอปเปิลแบบ
ขอตัวไม่รู้ล้อแค่เรื่องอะไรก็ไม่รู้
ไปไหน เจ็บเจ็บเจ็บเย็บ ค่ะฟี่
นอนให้หลับ
ร้อนไม่หลับ
เอาแอปเปิลด้วยในกล่อง
เอาไปกันเดียว
วาดผิดอ่ะ
คุณไปไหนเนี่ยงำ
วาดอย่างแรงเลย
ต้องหาทางครับ
ฮะ
ตอนนี้วาดรูปผิดอย่างแรง คือว่าตัวละครไม่
โอ้ ย ด่านนี้เกรียนอ่ะ
เราต้องด่าต่ำๆต่ำๆไว้ทำตัวต่ำๆไว้
เกรียน
เนี่ยผมผ่านแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามาอยู่ไหนอ่ะ กามเรามาอยู่ไหน โอ้ย
สปีดเพนได้ที่ทำไปแล้ว
น้อยก็ทำ speed paint ซะสิ อีกแล้ว
เกลียด
เฮ้ย
ทำไม่ได้
กดกล่องเอาของครับ
โอ้ยล่ะ
ฮะโอ้ยล่ะ
ลาวา เฮ้ยมันผ่านง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเราตาย
ให้เราทีพีเมื่อไหร่ก็ได้นะจ๊ะ
ที่เมื่อไหร่ก็ที่มาที่เซเว่นอีเลเว่น
โอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วก็ตามมานี่
ย ขอบคุณครับผมคือเราผ่านโดยโกงตลอด
ผม เอากดปุ่ม
ประตูไม่เปิด
โอ้ยทำไมนิสัยมันไม่ตรงกับ character
ฮะ นิสัยไม่
ดับนะครับ
เขาวาดรูปให้คนที่วาด fan art มาให้
กด ช่วย
อยากวาดเลย
แชบ โผล่มาแล้ว
นอน
นิสัยไม่ตรงกับ character นี่หมายถึงอะไรฮะ
ก็คือ character เขาเป็นคนอ่อนโยนอะไรอย่างนี้แต่เราวาดจะแบบ โอ้โหเท่ไปแล้ว
เขาวงกตงำ เขาวงกตงา เขาวงกตอยู่ไหนอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
โอ้ดูสิหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเจ อชนูอันหนึ่งครับผม โลชนู
ผมก็ได้ธนู
เนี่ยดูดิมันไม่ตรงกับ character อย่างแรง
คาตาขอธนูเอ้ยขอลูกธนู
ไม่มีอ่ะไม่มีลูกชนูไม่มีเลย
อ๋อนี่ไงอาคาตาออกมาอาคาตาออกมา
ออกมาอะไร
ออกมาข้างนอก
ฮะแล้วอยู่รอบนอกถึงฮะแหม
ตอนนี้นะจ๊ะ
กระโดด
กำ ภาษาการกระโดดไม่มีฮะ
โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยตัวหลุดลอยแค่เรื่องน้อยไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยอาคาจะทำได้ไหมก็ไม่รู้
สีนา
เอิ่ม
โอ้เพราะฉันไม่ก็คอยตัวก็ไม่รู้ร้อยแค่เรื่องน้อยไม่น้อย
เขาน่าจะมีแบบเปิด checkpoint หน่อยนะมุม
ไม่น้อยไม่น้อยรักจะเกิดคือมันต้องมองจอไม่ใช่มองตา
มองตาก่อนมองจอเชื่อ
<laughs> ไม่ใช่
กำขึ้นไม่ได้
ลาก่อน
ลาก่อยพี่อ้อยค่ะตามสโลแกน
แง ถ้าเกิดคุณผ่านแล้วได้โปรดทำให้เราโกงดี แง
อืม
ก็ได้ โอ้ย <laughs>
โอมโอมเปี้ยงโอมโอมโอมเปี้ยงโอมโอโอโอมเปี้ยง
มาช่วยด้วย มา ช่วยด้วยเขาตก
โอม โอโอมโอมเปี้ยงโอโอโอ
มาคุง
โอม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 ไม่โอมเพียง
ได้ออฟเป็นทองเต็มเลยอะ
มาคุง คือ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองไม่หนึ่งสอง
เราตกแงะ ช่วยด้วย เออ ขอบคุณครับ
ยินดีที่ไม่รู้จัก
มาฮิอามิ
ไม่รู้จัก โดนใจ และจะกาพ้น1 นาทีที่แล้วว่าไม่รู้ทำไมบางครั้งเราก็ยูรินิดๆเย็นชาเงียบๆซินเดอเรลล่ปากไม่ตรงกับใจไม่ค่อยชอบเป็นฝ่ายลุกเกี่ยวไหม
ใช่แล้วเธอซินครับ
แล้วก็ บางครั้งก็โดนลุกใส่ แค่คำพูดก็ จุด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 
อาคาตะไง
เกิดเป็นบ้าแต่บังคับตัวเองได้เกี่ยวเอาง่ายๆเสไม่ใช่
แงะ
ถึงจะอ่อนไหวง่ายจุดอ่อนละเลยไม่ว่าจะหญิงหรือชายแต่ส่วนใหญ่จะหญิงมากกว่าแต่ก็ชอบทำตัวออกห้าวๆชอบอะไรเท่ๆเป็นแต่ก็เป็นผู้หญิง
แต่ก็เป็นผู้ชาย
เฮ้ย เอ้ยอ้า ถอยหลังอยู่เดินถอยหลังอยู่ทำไม เล่นตกเวลามากเลย
รู้สึกเขาจะเล่นกันสนุกมากเลยใช่ไหมคุณไอซ์
ไม่ตายตลอดอะโกงตลอดด้วย
กูได้บายพา
คุณไอครับสวัสดีครับว้า ตก
ไปเริ่มใหม่
เขาอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้
นี่อาคาตะอาคาตะมานี่มาเกียนกันก่อน
งับปุ่ม
เอเราต้องทีมมา
มานี่กระโดดมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นไป
เกน
มานี่กระโดดขึ้นมา
แป๊บนึงครับ
กระโดดมาทางนี้
อ่ะอ่ะ ไหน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 เอิ่ม โกง
มาทางนี้
เอิ่ม
มาทางกระโดดขึ้นสีฟ้าพอกระโดดขึ้นสีฟ้าก็กระโดดขึ้นน้ำเลย
เกลียด เป็นคนที่เกลียดอะไรเช่นนี้ หรือว่าคุณถูกบอกอะแม่ เดี๋ยวมาหลอกตาเรา
มันไม่ได้ทุกมองมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเปล่าวะ
นั่นแหละใส่
เป็นแบบที่อะไรดีมากอะแม่
กระโดดไปตรงสีฟ้าดิ
ผมอยู่นี่
โอ้ยพูดใจว่า
โอ้ยตก
ง่วง โอ้พูดใจ ง่วงเลยแหละ
มาเกียนกันต่อวะ
ว่าแล้ว
โคตรเกรียนอ่ะ
เกลียด
ตะว่าเกรียน
คือแบบมันเขาทำเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเลย
เรียบร้อยผมมาแล้ว ผมกดปุ่มได้แล้วอะค่ะ
อ้อยกดไม่ได้ เดี๋ยวโปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขนาดเกรียนแล้วนะยังไม่ผ่านอีกอ่ะ ตกอีกแล้ว ทุบแป้งทิ้ง
ตาเกียนมันทำไม่ได้
เราเกรียนไม่ได้เราไม่มีความสามารถด้านเกม แต่มีความสามารถด้านการเล่นเสียงมั้งหรือเปล่าเล่นเสียงบ่อยเอ้ยตกอีกแล้ว
มานี่ เอา
เอ้า
โอ้กดทีวีมา
คุณให้ความหวังผมแล้วทีนี้ก็ทำให้ผมเศร้า ร้องไห้แบบ
โอ้เพราะฉันก็คอยตัวก็มีร้อยแค่เหลือน้อย
กดแม่ง ไปละนอน นอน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  นอนนอน
นอนเลย
นอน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 ไม่ได้ คุณมาทำไมคุณช้าอย่างเลย โอ้นอนไม่ได้งำ ถ้าเกิดตายไปทำไง อืม เพื่ออะไรฮะเนี่ย กำมา อืม คือ วันนี้เกิดการค้างอย่างหนัก เนื่องจาก คุณมาเขาได้เอ้ย ตีเราทำไมเนี่ย งับไม่ได้ยินเสียงเขาแล้ว โอ้ย อืม นะ กำแงะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเขาติดอยู่ตรงนี้ เขาติดเขาติดเขาติด กระโดด